มาครับวันนี้มีรถเข้าใหม่เนาะเป็นตัวแท่นเตี้ยเนาะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเนี่ยจะขายเป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยใส่เยอะเนาะอ่ะ ที่เข้าใหม่เนี่ยจะเป็น สอง คันตรงนี้เนาะนี่สองคันนี้เป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยแล้วก็นี่อีกคันหนึ่ง เป็นคันนี้อยู่ข้างๆตู้สิบ บานอันนี้นี่เป็นคันนี้ที่กำลังทำความสะอาดอยู่เนาะเดี๋ยวมารีวิวกันคร่าวๆดีกว่าว่าสามคันเนี่ยเป็นสเปคสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเรามาเริ่มด้วยคันนี้ดีกว่าเนาะสเปคโดยรวมสามคันนะจะมีความคล้ายกันเกือบทั้งหมดเลยเนาะจะเป็นเครื่อง อี สิบสาม แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะแต่ในสองคันเนี้ยจะเป็นตัวของยูโรสี่นะแต่อีกคันหนึ่งตรงเนี้ยที่ทำความสะอาดอยู่ จะเป็นตัวยูโรห้านะครับ แต่คันเนี้ย เข้ามาสักพักหนึ่งละอ่าตัวเนี้ยจะได้เป็นหัวสูงแล้วก็เป็นเกียร์กึ่งออโต้เนาะแต่ก็สภาพค่อนข้างดีนะหัวค่อนข้างสวยเนาะอ่ะแต่เรามาโฟกัสกับตัวนี้กันดีกว่าเนาะที่รถที่เพิ่งเข้ามานะครับ อ่ะเครื่องยี่สิบสามเกียร์ธรรมดาเป็นยูโรสี่เนาะอ่ะ ตัวหัวตรงที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเหลืองเนาะเยอะกว่าปกติที่เป็นสีดำ อ่าแต่บางคันก็ไม่เป็นอย่างคันนี้เนี่ยไม่เป็น อ่าเป็นสีขาวปกติเนาะแต่อันไหนเนี่ยที่แดดเลียเยอะหน่อยก็ เนี่ยช่วงพลาสติกเนี่ยจะเป็นสีเหลือง อ่า จริงๆแก้มก็เป็นพลาสติกนะ เนี่ยแก้มก็เป็นพลาสติกแต่มันไม่ค่อยเหลืองนะแต่จะเป็นเหลืองพวกไอเนี้ยตามตามพวกเนี้ยซะเยอะอ่าบางทีจะมีโอกาสที่จะเจอเป็นสีเหลืองบ้าง อ่ะแล้วก็มาดูตัวเครื่องนะครับเครื่องเป็น อี สิบสาม ซี เดี๋ยวนะรหัสเครื่องเป็น เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบลมเนาะอ่า ตัวนี้เทอร์โบลมสามร้อยหกสิบแรงม้ามาเป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดาอ่ะ ยางดีไหม ยางหน้าพอใช้ได้นะพอใช้ได้สี่เส้นพอใช้ได้นี่ ตัวยางพอใช้ได้เห็นไหมครับ พอใช้ได้ที่ติดมา อ่า ที่ติดมาพอใช้ได้สี่เส้นเนาะเกียร์มาเป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดาคัสซีก็เดี๋ยวให้ดูเนาะโดยรวมมาด้านข้างพอใช้ได้เนาะด้านบนอาจจะต้องมีไปเก็บบ้างนะครับ อ่า ช่วงล่างด้านหน้ามาเป็นแหนบด้านหลังมาเป็นถุงลมนี่ช่วงล่างด้านหลังที่เป็นถุงลมเนาะจะมาเป็นสองเผ้ามีถุงลมแปดใบเนาะแล้วก็ ให้ระวังนิดนึงเนาะถ้าใคร ใช้พวกรถถุงลมเนี่ยตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์เขา อ่าอันเนี้ยซ้ายอันขวาอันจะแยกกันนะครับนี่แล้วก็ปลายท้ายยาวสุดเก้าเมตรกว่าเลยอ่า ในตัวรถตัวหัวเนี่ยค่อนข้างดีเนาะอ่าค่อนข้างดีไม่มีปัญหาอะไรอันนี้อาจจะเปื้อนแค่รอทำความสะอาดก็จะสวยงามละหัวไม่ได้ผุไม่ได้อะไรเนี่ยครับ อ่าไม่ได้ผุไม่ได้อะไร อ่า แล้วก็ตัวถังน้ำมันมาเป็นถังเหล็กเนาะ ต่อไปเราดูในส่วนของภายในกันดีกว่านี่ ภายใน นี่ ภายในที่เป็นยูโรสี่นะครับก็จะยังไม่ใช่สีดำแบบตัวของยูโรห้าเนาะ อ่านี่ก็มาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันต่อ นี่ ภายในด้านบน อ่า แล้วก็ มี แผ่น ปิดหลังเครื่องนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ปิดไว้นะก็เผื่อให้ลูกค้ามาดูก่อนแล้วตอนขายรถเนี่ยผมก็จะปิดไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี ถังดับเพลิง <laughs> ทุกที่จะโดนเอาไปนะแต่อันนี้มีมาแล้วก็ตัวรีโมทสำหรับยกถุงลมนะครับสำหรับ ถ้าเป็นรถที่เป็นถุงลมด้านหลังเนี่ยก็จะปรับได้แค่ด้านหลังเนาะแต่ถ้าเป็นถุงลมหน้าด้วยเขาจะมีปุ่มเพิ่มตรงนี้เนี่ย เพิ่มอีกหนึ่งปุ่มเพื่อให้ยกถุงลมได้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ตรงนี้เป็นภายในอ่านี่มี หุ้มเป็นเคปล่านะเป็นคาร์บอนมาด้วย วงพวงมาลัยก็สวยงาม ไม่เป็นไรเลย เกะข้างบนก็มาครบถ้วนนะครับสำหรับตัวเนี้ยก็สำหรับคันนี้นะก็เหมาะผมว่าเหมาะกับคนที่อยากใช้รถพวกรถญี่ปุ่นเนาะแต่ไม่ต้องการระบบ ต่างๆที่มากมายนะเพราะเขาเป็นตัวเทอร์โบธรรมดาด้วยแล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยยังเป็นยูโรสี่เนาะยังไม่ใช่ตัวยูโรห้าหรือเป็นพวกนิวโปรเฟียนะที่มันแบบระบบไฟฟ้าที่มัน มากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะอ่าตัวนี้ถ้าใครอยากลองเป็นคันแรกๆเนี่ย อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยเนาะมีสิ่งที่เราต้องกังวลคือพวกถุงลมนี่แหละแต่จริงๆอ่ะตัวถุงลมอ่ะอ่าคนเราอาจจะค่อนข้างสงสัยว่าค่อนข้างกังวลแล้วกันเนาะว่าตัวถุงลมเนี่ยมันจะระเบิดหรือเปล่านะแต่จริงๆอ่ะตัวถุงลมอ่ะ โอกาสระเบิดอ่ะค่อนข้างที่จะน้อยนะถ้าเราไม่ไปบรรทุกเกินน้ำหนักนะอ่า ส่วนใหญ่ที่ผมจะเกิดจากตัวถุงลมเนี่ยที่ผมขายถุงลมไปหรือเกิดจากรถที่ผมออกไปจากลูกค้าเองเนี่ยเออจากลูกค้าที่ซื้อผมไปเองเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวฐานของตัวถุงลมเนี่ยอ่าเขา ผุหรือเป็นสนิมเลยมีรอยรั่วทำให้ลมมันรั่วเนาะ แล้วก็บางทีอาจจะเกิดจากที่ว่าข้อต่อของตัวถุงลมเนี่ย มันไม่พอดีหรือมันเป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามัน มีปัญหาละมันเลยเกิดอาการรั่วได้โอกาสที่จะเกิดระเบิดเนี่ยส่วนตัวนะจากที่ผมขายรถมาเนี่ยโอกาสเกิดอ่ะ อ่าไม่ได้เยอะอ่าก็ มันจะต้องมีเหมือนกับเศษอะไรที่แหลมเนาะไป บาดกับตัวถุงลมนะถึงจะมีโอกาสที่จะระเบิดได้แต่เคสจริงๆที่ผมเจอน้อยมากเพราะผมอ่ะมีถุงลมอ่ะอ่าที่ที่เหมือนผุไปแล้วเนาะตัวฐานนะครับแล้ว อ่าผมอ่ะถอดตัวยางเนี่ยขาย จริงๆอ่ะขายน้อยมากไม่ได้แทบจะไม่ได้ขายเลยปีปีหนึ่งอาจจะขายแค่ สองถึงสาม ใบแค่นั้นเองเนาะเลยผมก็เลยติ้งต่างว่าไอ้เคสที่ ถุงลมแตกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยโอกาสเกิดส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ถุงลมเนี่ยมันรั่วมากกว่านะครับ มาแล้วก็มาต่อกันที่คันถัดไปเนาะคันนี้ก็เป็นตัวของยูโรสี่เหมือนกัน นะ สภาพคล้ายๆกันเนาะก็จะมีบันได อ่าบันไดข้างเพิ่มขึ้นมา ให้สองข้างเนาะบางคันก็มาข้างเดียวนะแต่คันนี้มาสองคันวิธีใช้ของตัวบันไดเนี่ยเขาจะมีตัวหมุนตรงนี้ครับไว้เปิดเพื่อให้สามารถ เอามือเราอะ เกาะได้นี่ ข้อดีของบันไดประเภทนี้คือมันไม่กินที่ครับนี่มันสามารถพับเก็บได้เลยโดยที่ไม่กินพื้นที่ด้านข้างเนาะเนี่ยครับ อ่าแต่ถ้าบันไดปกติเนี่ยเขาจะออกมาด้านข้างเนี่ยเยอะกว่าปกติทั่วไปนะครับ อ่า เรามาดูรอบๆคันนี้กันต่อ คันนี้มาก็เครื่อง ยี่สิบสาม เกียร์ธรรมดาเนาะมาเป็นตัวยูโรสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันดีกว่า นี่ คันนี้ สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นเทอร์โบไฟฟ้าละแต่คันก่อนหน้าเนี่ยเป็นเทอร์โบลมธรรมดาเนาะยังไม่ใช่ไฟฟ้าแต่พวกนี้เป็นเทอร์โบแปรผันทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันเนาะ ด้านหลังก็หัวก็ยังดีไม่ผุรถญี่ปุ่นน่ะค่อนข้างไว้ใจได้ระดับหนึ่งเนาะว่าหัวที่มาเนี่ยโอกาสผุหรือชนมาเนี่ยน้อยเนาะแต่ถามว่ามีไหมมีแต่โอกาสโดนเนี่ยน้อยมาก เรามาดูตัวคัสซีกันต่อเนาะอ่าตัวคัสซีอ๋อลืมเป็นนิดนึงช่วงล่างด้านหน้ามาเป็นแหนบนะครับนี่ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขานิยมกันเนี่ยก็จะไม่เป็นช่วงล่างที่เป็นแหนบนี่แหละแล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่เป็นถุงลมในญี่ปุ่นเนี่ยในตัวที่เป็นถุงลมล้วนเนี่ยก็ยังใช้กันไม่ได้มากเนาะก็ใช้ในธุรกิจบางธุรกิจที่เขาต้องการความนิ่มนวลเนาะในการ บรรทุกของสินค้าของเขานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นหน้าแหนบหลังถุงลมนี่แหละ อ่า ก็คัสซีก็นี่ครับคันนี้ด้านข้างค่อนข้างดีอ่าจะมีแค่ด้านบนเนาะแถบช่วงที่ล้อรถเนี่ยเขาปั่นน้ำขึ้นไปโดนเนาะอ่านี่ครับจะมีสนิมตรงช่วงที่เขาเนี่ยเอาล้อเนี่ยหมุนไปเนาะและน้ำอ่ะเขาอาจจะไปโดนตรงพวก อ่าด้านบนของคัสซีเนาะแล้วเขาก็จะแบบน้ำอาจจะขังอาจจะเกิดสนิมได้นะครับ สภาพโดยรวมของคัสซีก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อดีกว่าก็จะมีในส่วนเพิ่มเติมเนาะก็ จะมี เบรกเนาะที่ยังไม่ได้พูดไปตั้งแต่ คันนู้นเนาะเบรกสำหรับ เอส เจ็ดร้อย เนี่ย ถ้าเป็นตัวเดิมหมดอะครับเขาจะมาเป็นเบรกลมทั้งหมดเนาะอ่าไม่มีเบรกน้ำมันและเบรกน้ำมันจะอยู่ในตัวพวกโปรเฟียซะส่วนใหญ่นะครับในตัวของยี่ห้อฮีโน่ โอ้ยางดีนะเนี่ยยางหน้าดีอยู่ อ่าเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งว่าดีไหมสำหรับยางหน้า อ่ะ อ๋อยางหน้านี่ดีนะนี่ คู่หน้านี่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยลึกดอกดอกค่อนข้างลึกเลยนี่ครับ แล้วก็ยางเส้นอื่นก็ใช้คำว่าบางเส้นก็พอใช้ได้นะบางเส้นอาจก็อาจจะต้องเปลี่ยน เนาะ เรามาดูภายในกันต่อ นี่ ก็ภายในคล้ายกับคันเมื่อกี้เลยอ่า ให้เข้าไปดูนี่ ต้องหาเนี่ยครับชอบหักตรงเนี้ยชอบหักบ่อยเพราะมันเป็นเหมือนกับว่าเวลาเราสไลด์ลงมาเนี่ยมันจะชอบมาโดนตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้มันติดอยู่อย่างนี้ แล้วก็เวลาเราลงอ่ะเราเราไม่ค่อยยกตูดอยู่ละเราก็จะสไลด์ลงมาเลยก็มีโอกาสเวลาเบาะตรงนี้มันสุดนะครับเราก็จะไปโดนไอ้ตัวนี้บ่อยตัวนี้จะชอบมีปัญหาบ่อยมาก ก็ถ้าใครใช้ เอส เจ็ดร้อย อยู่ก็ระวังกันไว้นะเนี่ยหักกันบ่อยมากหักมาจากญี่ปุ่นเลยและเดี๋ยวผมก็ต้องมานั่งเก็บอีกที อ่ะนี่ก็ภายในนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะ ในตัวคอนโซลหน้าก็ อันนี้ตัว บังหลังเครื่องเนาะก็จะเก็บไว้ในหัวก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนที่หลัง มาที่ไปที่หลังตอนขายแล้วเนาะแล้วก็ ฝาล้างแบตก็มีมาอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แตกมาเลย ปุ่ม ปุ่มปุ่มหลุดมาเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยของแคเรียด้วย แคเรียบ้านเราทำแอร์นะแต่ ญี่ปุ่นนี่ทำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย ใครใครรู้ว่าตัวอะไรก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็มีรีโมท มาด้วยนี่ รีโมทไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นของตัวนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เป็นของพานาเว้ย น่าจะเป็นที่จอ จอที่เขาเอาออกไปแล้วหรือเปล่า ก็ตัวนี้ก็มีม่านมามีแผ่นปิดด้านหลังมาด้วยเนาะตัวเบาะอะไรก็ยังดีอยู่เบาะฝั่งนู้นดีเบาะคนนั่งก็นิดนึงเนาะตอนที่ผมเล่าไปเมื่อกี้อ่าโฟมตรงนี้หายไป ที่เหลือก็โดยรวมใช้ได้นี่วงพวงมาลัยก็ยังดีอยู่ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันคันสุดท้ายกันดีกว่า อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นอีกคันเนาะคันนี้เป็นตัวยูโรห้านะอาจจะไม่ได้มีชุดแต่งอะไรมาเนาะแต่ถ้าใครลูกค้าจะให้ใส่ชุดแต่งเพิ่มหรือ จะให้ทำสีหัวไปใหม่เลยก็ได้นะทางที่อู่ผมเนี่ยทำสีเองทั้งหมดเลยอ่า ก็ตัวนี้ก็มาเป็นสเปคเดียวกันนะครับเครื่อง อี สิบสาม เกียร์ธรรมดาอันนี้เป็นตัวยูโรห้านะนี่โดยรวมยูโรห้าเนี่ยเครื่องโดยรวมโอกาสที่จะสดใหม่ก็จะเยอะกว่านะอ่าจับคู่เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดาเหมือนกันเนาะแล้วก็จะมี AdBlue อ่า AdBlue ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ด้านหน้ามาเป็นแหนบเบรกลมตัวคัสซีก็ประมาณนี้อ่าให้ดูช่วงหน้าด้านหลังก็มาเป็นถุงลม นี่ ให้วนดู ยันข้างๆข้างหลัง อ่ะ แล้วก็ถุงลมมาก็แปดลูกอย่างนี้เลยปกติสำหรับรถถุงลมทั่วไปยางเยิงก็บางเส้นก็ยังใช้ได้อยู่เส้นนี้น่าจะไม่ไหวละนะ อ่า แล้วก็คัสซีโดยรวมก็ด้านข้างโอเคนะด้านข้างนี่โอเคเลยจะมีด้านบนที่มีสนิม อ่าเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเมืองทะเลน้ำเค็มเนาะและเป็นเกาะอีกต่างหากก็เรื่องสนิมพวกอะไรพวกนี้จะเป็นของคู่กัน เรามาต่อกันภายในเนาะอ่าภายในก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีดำละอ่านี่จากบานประตูจะเป็นสีออกน้ำเงินเนาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็ภายในก็มีความแตกต่างกัน ไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะ อ่า โดยรวมด้านบนเนี่ยก็มีความคล้ายกันเลย แล้วดูเอาสติกเกอร์ Air Loop มาติด สติกเกอร์ Air Loop เนี่ยธรรมดาเขาจะติดอยู่ตรงข้างประตูนะผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ติดกันในตัวยูโรห้าในโฉมไหนบ้างนะเพราะบางคันก็ติดมาบางคันก็ไม่ได้ติดมานะ อ่าแต่นี่เขาเอามาติด ตรงนี้เฉยเลย <laughs> ก็จะแปลกๆหน่อยเนาะอ่าอันนี้คันนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดตัวหน้าปัดเขาก็จะเป็นดิจิตอลมากขึ้นละอ่ะตัวของน้ำมันกับความร้อนเนี่ยเขาจะเข้าไปในจอละอ่าเหลือแค่ตัวของลมนะอ่าตัวของลมเบรกกับลมล้อนะ แล้วก็เอ้ยลมเบรกกับลมถุงลมนะก็จะอยู่ตรงนี้เขาจะใช้ลมเดียวกันเนาะแล้วก็ไอ้ตรงขีดสีเขียวกับสีแดงเนาะที่บอกว่ารอบการขับขี่ของตัวรถเนาะก็จะเป็นหลอดไฟละเดี๋ยวดูที่คันนี้แบตหมดหรือเปล่าว่าแบตไฟหมดเนาะเลยเปิดไม่ได้ พวกคอนโซลด้านหน้านี่โดยรวมคันนี้ก็พอใช้ได้นะ มีเกะด้วยนี่ ตัวรูดบัตรทางด่วน อี ที ซี card ของญี่ปุ่นเขาก็แอบไว้ตรงนี้เนาะ มีอะไรอีกไหม โดยรวมคันนี้ใช้ได้ก็ถือว่าโดยรวมดีอยู่เนาะกระจกก็มาเป็นกระจกไฟฟ้าด้วย สามารถปรับตรงนี้ได้อ่านี่ครับตัวปรับไฟฟ้านี่คล้ายๆกับพวกรถ เก๋งเลยนะคล้ายๆกันเลยปรับซ้ายขวาแล้วก็กดซ้ายขวาบนล่างได้เลยแล้วก็ตัวปรับถุงลมก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันเลยนะในตัว เอส เจ็ดร้อย จะอยู่ที่เดียวกันแล้วก็เกียร์ที่เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดา ก็ในรุ่นของเจ็ดร้อยกับ New Profia เนี่ยเขาก็ยังใช้เกียร์รุ่นนี้อยู่นะรอบก็จะเหมือนกันเลยไม่ได้มีความแตกต่างกัน อ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้นะแต่จริงๆก็ยังมีคันนี้ก็ยังอยู่เนาะแล้วก็คันนี้นะคันนี้เป็นตัวถุงลมหมดเลยคันนี้รวมทะเบียนอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ คันนี้ก็ยังอยู่นะเป็นยูโรห้าเกียร์ธรรมดาแล้วก็คันสีเขียวนี่ก็เป็นยูโรห้าเกียร์ธรรมดาเหมือนกันสเปคเดียวกับที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อตะกี้เลยเนาะก็ยังมีอีกหลายคันเนาะเนี่ย คันน้ำเงินนี่ก็ยังเลือกได้ในในแท่นเตี้ยแล้วก็คันที่บอกไปตอนแรกเนาะที่เป็นหัวสูงตรงเนี้ยก็เหมือนกัน นอกจากแท่นเตี้ยเนี่ยก็ยังมีอื่นๆอีกนะเนี่ยพวกสิบล้อคันเขียวเนี่ยสิบล้อสิบล้อคันสีส้มเนี่ยลูกค้าวางมัดจำละแล้วก็ตัวนี้โปรเฟีย คันสีเหลืองเนี่ยเก็บและรอลูกค้ามา จ่ายเงินส่วนที่เหลือเนาะอาจจะต้องพักใหญ่ละใครที่มาที่เต็นท์ผมเนี่ย ที่อู่ผมเนี่ยก็จะเจอคันนี้บ่อยคันนี้เป็นสี เหลืองแล้วก็ จะเป็นสะท้อนเป็นสีเขียวไม่รู้เห็นไหมอ่ะให้ดู ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะอ่ะลองขยับให้ดูหน่อย มันจะสะท้อนสีเขียวเนาะมันจะเป็นมุกเขียว ลูกค้าทำไปจากคันนี้หลายคันอยู่ประมาณ สี่ห้าคันแล้วเหมือนกันในสไตล์พวกนี้ครับอ่า ก็นอกจากคันนี้เนาะก็จะมีคันอื่นๆอีกเนี่ยสามคันนี้ก็ยังไม่ได้ขายอ่ะมารับชมกันได้เนาะที่นครปฐมนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นเนาะก็ติดต่อกันได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ